แม่ ว้าว
ว้าว
อ่ะ
ทักทายกันหน่อยไหม
ทักทายหน่อยไหมอ่ะ
สามสอง
หนึ่งสองสามสวัสดีครับ
สวัสดี
พวกเราฟอสบุ๊กนะคร
ฟอร์ดบุ๊กนะครับ
ับ เฮ้ย ก็รู้สึกว่าดังนะ แต่ยังดังไม่มากพอ
อืม
ถ้างั้นขอเสียงคนชอบเพื่อนหน่อยได้ไหมครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะ
อ่ะ เรามาในธีมนักเดินทางอะไรนะฟอส
ใช่ครับ เรามาในธีมนักเดินทาง แต่ว่าคอนเซปต์ของเราปีนี้คู่เราเป็นมาในธีมเพลงของเพื่อน
ใช่
อ่า
อ่ะทุกคนอาจจะพอรู้อยู่แล้ว พอทราบอยู่แล้วว่าฟอสกับบุ๊กเนี่ยเป็นเพื่อนกันมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว
อืมเอาเป๊ะๆก็ยี่สิบห้า
ใช่
อ่า
เราก็เลยตั้งใจว่าจะเลือกเพลงนี้มาเธอเธอเพื่อเราชอบ
ครับผม
ใช่ครับ เพื่อเพื่อบอกว่า เอ้ย เราเป็นเพื่อนกันนะอะไรอย่างนี้
อ๋อ
เพื่อนนะครับ เพื่อนเพื่อน
ครับผม อ่า
อ่าใช่ แล้วมันน่ารักด้วย
ใช่ครับ
ใช่ อ่ะ
อืม
อ๋อ
อ่า
ฟอสผมมีคำถามจะถามคุณนิดนึง
ครับผม ครับผม
คือแบบว่าเราเป็นเพื่อนกันมานานอย่างเงี้ยครับ
อืม
เออเออเป็นเพื่อนกันมานานอย่างเงี้ย คุณรู้ใจผมมากแค่ไหนอ่ะ
ว้าว รู้ใจไม่รู้ใจไม่รู้อ่ะ แต่ผมว่าผมตามใจคุณที่สุดในโลกเลยละกัน
เฮ้ยตามใจอะไรผมไม่เคยคุณผมไม่เคยเห็นคุณตามใจอะไรผมเลย
ถ้าคุณไม่รู้อ่ะ
ผิดมากเลย
ไม่เป็นไรนะ
ครับ
แต่ว่าแฟนคลับทั้งฮออ่ะเขารู้แน่ว่าผมตามใจคุณเรื่องอะไร อ่ะ กลับเข้าเรื่องกันดีกว่า
ครับ
พูดถึงเรื่องเพลงนี้นะครับ
อือหือ
พูดคำว่าเพื่อนเนี่ย ผมอยากรู้ว่าเพื่อนแบบไหนที่บุ๊กเนี่ยอยากคบไปด้วยนานๆ คนแบบไหนอะที่อยากคบไปด้วยนาน
อ่าแบบฟอสครับ
ๆเธอ
อ่ะดีๆอ่ะดีๆดีๆดี
เธอจ๋าก็ไปชี้โพงให้กระลอก
ๆดีๆแล้วครับดีๆอ่ะถ้าสมมติเพื่อนที่ผมอยากคบด้วยใช่ไหมก็แค่เอ่อจริงใจแล้วก็มีไปไหนไปกัน
อืม อืม
ใช่แล้วก็เอ่อสู้ไปด้วยกันแค่นั้นเอง
อ่า
ใช่
อืม good choice
แล้วคุณล่ะถ้าสมมติคุณจะคบเพื่อนสักคนหนึ่งนี้คุณต้องคบแบบไหน
อืม
แบบไหนครับอะไรนะครับอ๋อฮะไม่ได้ยิน
อืม คุณถามว่าอะไรนะ
แบบไหนนะครับ
ถามว่าอะไรนะ ถามว่าอะไรอะถามถาม
คุณถ้าคุณจะคบเพื่อนคุณจะคบเพื่อนแบบไหน
อืม ไม่เห็นยาก ก็เพื่อนแบบบุ๊กไง